สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ได้มีการสั่งยางนะครับ สั่งยางมาลงใหม่นะครับ เป็นยางรถไถนาเดินตามนะครับ นี่ครับ เต็มรถเลยนะครับ นี่ครับ สยามคูโบต้านะครับกงจักรการเกษตรครับ นี่ครับ ยางรถไถนาเดินตามนะครับ รถไถ ขอบขอบสิบหกนะครับเจ็ดห้าศูนย์สิบหกนะครับ นี่ครับ สั่งของมาลงใหม่นะครับ นี่ครับ
มันมีพอจอหนากว้าง
ยางรถไถใหญ่ก็มีนะครับ
แค่กินอีก มันมีสองรุ่น เอาเบิ่งเอาดิ
ครับ ของเยอะเลยครับ ยางยี่ห้อดันลอปนะครับ เป็นยางยี่ห้อดันลอปนะครับ นี่ครับ ดันลอป เจ็ดห้าศูนย์สิบหกนะครับ ยางผ้าใบหนาสี่ชั้นนะครับนี่ครับ ด้านในหนาเลยครับ นี่ครับ ของเพิ่งมาลงใหม่นะครับ นี่ครับ ลูกค้ามาซื้อพอดีนะครับ นี่ครับ เต็มรถเลยครับ ถ้าสนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ